ตรงนี้แหละแล้วเขาก็เอามาวางไว้ตรงนี้
อ๋อ อันนี้เราอยู่ที่ศาล เจ้าพ่อศิลาทองนะครับศาลเจ้าพ่อศิลาทอง โอ้ยนี่ไงเลขมันจะออกตัวนี้แหละ ศาลเจ้าพ่อศิลาทอง ไหนตัวเลขว่าเห็นเลขอยู่ตรงไหนไหนชี้ให้ดูดิ
ไม่
ฮะ
เออนั่นน่ะ
นะครับ
เลขอะไร
ผมจำไม่ได้ครับ
ตอนนี้เห็นเลขอะไรอยู่ ไหนเมื่อกี้ชี้ดิว่าเห็นเลขไหนเมื่อกี้
ไม่เห็นครับ นี่เลข5ครับ
ไหนชี้
เลข6
ไหนชี้ให้น้าดูหน่อย
นี่ครับ
เอ๊ะใช่ไหมนี่เลข5ป่ะ น้องเขา
เลข5หรือเลข6นะไม่รู้มันมีขีดด้วย
ฮะ ไหนดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูให้หน่อย
เลข5
เลข5จริงๆ อ๋อเนี่ย
ครับ
นี่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อศิลาทอง เห็นก็บอกว่าผมถามชาวบ้านนะครับบอกว่ามีคน มาขอเลขเนาะมาขอเลขจุดนี้ ศาลอายุเป็นประมาณ1,000 ปีแล้วบ้างนี่ จากการสอบถามชาวบ้านนะครับดูร่องรอยนะครับ มีคนมาทาแป้งไว้ด้วยวันนี้ ผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมจะลองใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับจุดนะครับเผื่อในครั้งแรกนะครับผมบอกไว้เลยนะครับครั้งแรกจะชอบเข้านะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า1,000 ปีขึ้นนะครับ1,000 ปีขึ้นแน่นอนผมเห็นบอกว่าตามสอบถามชาวบ้านนะครับบอกว่าเมื่อจะมีการขยายถนน4 เลนนะครับพอดีติดศิลาแลงนะครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะขยายถนนได้นะครับจุดนี้นะครับ อยู่ข้างทางเลยนะครับอยู่ข้างทางเลย อันนี้เพิ่งจะมีร่องรอยนะครับคนนำน้ำมาถวายนะครับ เดี๋ยวผมใช้วิธีธูปเสี่ยงทายนะครับแล้วก็จะไปส่องที่ศิลาแลงนะครับอายุ คิดว่าน่าจะหลายพันปีนะครับหลายพันปีเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับไปดูด้วยกัน
ครับผมจะถูนะครับ
เห็นตัวไหนเห็นตัวไหนบอกน้าดิ
ยัง
ยังไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเลยครับ
เห็นไหม เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับดูด้วยกันน้องเขาก็มาช่วยดูนะครับแต่ว่ามีคนมาขอ ผมสอบถามชาวบ้านว่ามีคนมา
มีน้าผมครับ
มีน้าใช่ไหม
ครับมาขอมาทาแป้ง
ถูกไหม
ยายผมก็มาถูกด้วยครับ
ก็ถูก
ถูกด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับ
ถูกครับ
ไหนยายมาขอยายเคยมาขอถูกใช่ไหม
ครับยายบ้านหลังนู้นครับ
ก็ถูกครับ
อ๋อเคยมาขอแล้วถูก
นี่
ครับ
บ้านผมอยู่ตรงนี้ก็ถูกครับ
ก็ถูก
นี่ยายบอกนี่บ้านนี่
อ๋อพูดจริงไหมนี่โกหกไหมนี่ว่ามีคนมาขอถูก
ไม่ครับ
ไม่โกหกครับ
ไม่ครับ
ถูกจริงๆเลยใช่ไหม
ครับ
ถูกจริงๆครับ
ถูกจริงๆ
นิ้วหายไปไหน อันนี้
ตอนนี้นะครับเป็นหินศิลานะครับหินศิลาแลงนะครับ น่าจะอายุโอ้หลายพันปีนะผมคิดว่าน่าจะหลายพันปีเลยนะครับมีการขุดพบนะครับ ขุดพบข้างทางเลยนะครับ แล้วก็มีการไม่สามารถที่จะขยายถนนได้นะครับเต็มที่ผมสอบถามนะครับ เอาท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหน แต่น้องเขาบอกเขาเห็นอยู่ด้านหน้าเลข5นะครับ เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมที่โทรศัพท์เห็นไหม
ยังครับ ยังไม่เห็นเลย
เออ ได้ยังครับ ผมขอคืนเด้อครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นตัวไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ เหมือนเลข5เนาะ5ก็ใช่3ก็ใช่นี่
เออมันเลขห้าอีกดีว่ะ
น้องเห็นเลขไหน
เลขห้าเลขห้าครับ
เลขห้าเหมือนเลขห้า
เลข5
เหมือนเลขห้าเลขห้ากับ
5กับอะไร
ห้า
นี่ห้าแล้วก็ นี่เลขห้า
เลข เหมือนเลขห้ากับเลข
เนี่ยเลขห้า
เหมือนเลขห้ากับเลขสาม
นี่
นี่ครับ
เห็นเลข5
ครับ
ครับ
เลข5กับเลขอะไร
ห้า เลขสาม
นี่ 3 3
530
ครับ
530ไหนเลข5ชี้ให้ดูดิโกหกไหมนี่
บอครับไม่อะ
เอาเลข5ตรงนี้ใช่ไหม
นี่เป็นแบบนี้ครับ
เป็นเงี้ย
อ๋อเลข5
เริ่มจะออก เริ่มจะออกชัด นี่ เอ้ยบอกมาเขาใช่อยู่
อ๋อเลข5นะครับน้องก็เห็นเป็นเลข5กับ3นะครับ530โกหกไหมนี่ว่าเห็นเลข5นี่เห็นจริงๆใช่ไหม
ไม่อะเห็นจริงครับ
เห็นจริงครับ
อ่ะโกหกลุงไหมนี่เห็นเลข5จริงๆใช่ไหม
ไม่ครับ
เห็นเลขอะไร
530ครับ
ครับ
530เห็นชัดๆเลยเนาะ
ครับ
ถ้าออก530บ้านอยู่ที่ไหน
ผมอยู่บ้านนี้
เดี๋ยวลุงจะมาตามหานะนี่ชื่ออะไรนี่ถ้าออก530นี่
อันนี้อยู่บ้านไก่
นี่วันไก่ เอาตกลงว่าน้อง
ร้านค้า
เขาเห็น530นะครับ530เดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายนะครับเรายังไม่ได้ดูธูปเสี่ยงทาย เอานะครับ เดี๋ยวเราธูปเสี่ยงทายผมจุดไปแล้วนะครับ
น้องเห็นเหรียญตรงนี้ไหม เขาไก่ไม่เก็บได้ ตรงหน้าศาล
ก็เอามาคืน
60หรือ50นี่มันเหมือนเลข5ก็เลข6
60
ศูนย์ครับ
อ๋อเลขทูป60นะครับ60เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งว่ามันเป็นตัวไหนนะครับ ผมย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับศิลาแรงนะครับแต่ว่า ทางน้องเขาเห็นนะครับ530 3ตัวเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับศิลาแรงอายุ1,000 ปี นี่นะครับเจ้าพ่อศิลาทองนะครับแต่ว่าชื่อว่าศาลเจ้าพ่อศิลาทองนะครับหมู่21มีเขาเขียนว่าสถานที่สักการะบูชาเคารพนับถือสืบเนื่องต่อไปนะครับ530
รางวัลเลขท้าย เลขที่ออก
เลขแม่ที่มึง ทำไมเหรอมึง อยากหลบนะ
เอานะครับเดี๋ยวเราดูทูปเสียงทายเรียบร้อยนะครับมาแล้วนะครับตัวเลข
8 608ครับ608
ตัวเลขจริงๆนะครับ
ชัดเจนนะครับ
สาว
608นะครับ608นะครับ แต่ว่าน้องเขาเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ530นะครับหรือท่านใดจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ศิลานะครับศิลานะครับอายุ1,000 ปีนะครับ น่าจะ1,000 ปีขึ้นนะครับ608
ขุดเจอตั้งนานแล้วด้วยนี่อันเนี้ย
ขุดเจอนานแล้ว ก็เลย
เกิดมาก็เจอเลยเจอนานแล้วครับ
เจอ
ผ่านโรงเรียนมาโอ้โตไปนู่นเจอ
608นะครับชัดเจนนะครับ608
ทุกวัน
608
อะไรเลย
เอานะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับลองนำไปลุ้นดู โอ้แต่ว่าเลข5นี่มันชัดนะนี่เลข5เลข
นี่มันเลข6 มากเลย
มีหมาบิ๊กบึมด้วยนะมีหมาบิ๊กบึมข้างล่าง
เอาท่านผู้ชมทางไหนทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ
นี่มันเลข 6จริง
อยากซื้อหวยครับ
มันเลข6ว่ะ นี่
เออ
มันเลข6เลย
เฮ้ยอันนี้มันเลขหนึ่งเลยว่ะเฮ้ย
เนี่ย
มันขีดตรงนี้นิวมันเรียกพี่นิวมาดูวะไปสอบถาม
โอเคนะครับท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับเจ้าพ่อศิลาทองนะครับ
โดนเอา
ชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับงวดนี้ที่จะมาถึงขอทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สามตัวเห็นด้านหลังเมื่อกี้อยู่ตรงไหนบอกท่านผู้ชมดิ3ตัว เลขอะไร
เลข
530 ครับ
530
โอเค530นะครับ เห็นแล้วนะครับ530นะครับน้องเขาบอกเห็น530
ครับ หรอ
นะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นเพื่อแนวทางในการตัดสินใจนะครับสำหรับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ ก็608นะครับ หรือจะเป็น68หรือจะเป็น60นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับ เป็นได้แค่แนวทาง แต่ว่าตามที่ผมสอบถามชาวบ้านบอกว่าศิลาแลงนี้ขุดพบเยอะเอ้ยไม่ใช่นะครับ ขุดพบเจอนานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีการ ไม่ได้ย้ายไปที่ไหนนะครับ ก็คือว่าสร้างถนนก็สร้างไม่ได้นะครับ เพราะติดศิลานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
ลมแล้ว
นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
นะครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับ อยู่ริมถนนเลย
ตัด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 
น่าเห็น
เออน้ำน้ำน้ำมา น้ำตก มันก็อยู่นานแล้ว แบบนี้มันอยู่นานแล้ว